สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BiotamStyle by พี่ป๋วยเซียนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นสไตล์ติว ก็คือว่าเราเนี่ยจะติวเนื้อหาของชีววิทยาม.ปลายกันนั่นเองนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่เรื่องไบโอโมเลกุลหรือว่าสารชีวโมเลกุลกันค่ะ โอเคนะคะ อันนี้เป็น mind map นะคะที่ จัดภาพรวมเอาไว้ให้คร่าวๆเนาะ น้องๆสามารถดาวน์โหลดในลิงก์ที่พี่ให้ไว้ด้านล่างคลิปได้นะคะ โอเคนะคะ เริ่มกันเลยเนาะ ก็เริ่มจากนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อยากให้รู้ว่าไบโอโมเลกุลคืออะไรนะคะ ไบโอโมเลกุลก็คือสารชีวโมเลกุลนะคะ ก็เป็นสารพื้นฐานที่เป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตเนาะ ก็หลักๆมีอะไรคะ มี คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน แล้วก็ nucleic acid นะคะ ทีนี้เนี่ย เจ้าตัวไบโอโมเลกุลอะค่ะ จะเป็นสารที่เราเรียกว่า organic compound หรือว่าสารอินทรีย์ organic compound นะคะ หรือว่าสารอินทรีย์ สารอินทรีย์คือสารที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ โอเคนะคะ มันจะไม่เหมือนกับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น inorganic compound ซึ่งสารนี้จะเป็นสารอนินทรีย์นะคะ สารอนินทรีย์จะไม่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ ยกเว้นบางตัวนะคะ ก็อย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ เป็นสารอนินทรีย์ แล้วก็พวกคาร์บอเนตพวกนี้นะคะ โอเคนะคะ จริงๆมีหลายตัวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวให้น้องไปดูรายละเอียดเพิ่มตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเคนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาโฟกัสกันในเรื่องของสารอินทรีย์นะคะ โอเค น้องน่าจะพอรู้จักละสารอินทรีย์ สารอนินทรีย์คืออะไรนะคะ ต่อไปอยากจะอธิบายในเรื่องของโพลิเมอร์กับโมโนเมอร์นะคะ ว่าโพลิเมอร์กับโมโนเมอร์เนี่ยคืออะไรกันแน่ โอเค พี่ขอเป็นสีนะคะ อ่ะ อันนี้ที่พี่วาดให้ดูนะคะ สมมุติว่าที่พี่วาดเนี่ยคือกำแพงอิฐ โอเคนะคะ เราจะเรียกกำแพงอิฐทั้งกำแพงนี้ว่า โพลิเมอร์ และเรียกอิฐแต่ละก้อนนะคะว่า โมโนเมอร์ แสดงว่าโพลิเมอร์เนี่ยจะต้องเป็นสารโมเลกุลใหญ่ที่ประกอบไปด้วยโมโนเมอร์หรือสารโมเลกุลเล็กๆเนี่ยหลายๆโมเลกุลมาเชื่อมต่อกันนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้การที่มันเชื่อมต่อกันได้เนี่ยมันใช้พันธะอะไรเอ่ย อันนี้คือ ภาพนี้คือโมโนเมอร์นะคะ อันนี้คือพี่ยกตัวอย่างให้เป็นโพลิเมอร์นะ แต่จริงๆมันไม่ได้มีแค่2นะคะ มันมีเยอะกว่านี้เนาะ เขียนแค่นี้พอ โอเคนะคะ ตรงโมโนเมอร์เนี่ยมันจะรวมตัวกันแล้วก็สร้างพันธะต่อกันกลายเป็นโพลิเมอร์นะคะ ซึ่งพันธะที่ได้เนี่ยเราจะเรียกว่าพันธะโควาเลนต์ หรือว่า covalent bond นะคะ น้องก็อาจจะต้องจำนิดนึงว่าในสารแต่ละประเภทเนี่ยพันธะที่น้องต้องรู้เนี่ยมีอะไรบ้าง โอเคเนาะ อันนี้นะคะคือด้านนี้คือโมโนเมอร์แล้วก็ด้านนี้คือโพลิเมอร์นะคะ เวลามันสร้างพันธะ1พันธะนะคะ มันจะเสียน้ำออกไป1โมเลกุล หมายความว่า ถ้าสมมติว่ามีพันธะ1พันธะจะได้น้ำออกมา1โมเลกุลถูกไหมคะ โอเค แล้วถ้ามี2พันธะก็จะได้น้ำออกมา2โมเลกุลเนาะ จะไม่เหมือนกันนะคะ คือจำนวนโมโนเมอร์ค่ะ มันคือ3แต่พันธะมันคือ2นะคะ ไม่เหมือนกันนะ เวลาดูว่าได้น้ำออกมากี่โมเลกุลให้ดูที่พันธะนะคะ ไม่ได้ดูที่โมโนเมอร์ โอเคนะคะ ต่อเนาะ ปฏิกิริยานี้นะคะที่มีการเอาน้ำดึงน้ำออกจากโมเลกุลนะคะ เพื่อที่จะได้สร้างพันธะเนี่ย เราเรียกปฏิกิริยานี้ว่า dehydration De แปลว่าเอาออกนะคะ ส่วน hydro แปลว่าน้ำก็คือเอาน้ำออก โอเคนะ แล้วถ้าเป็นปฏิกิริยาตรงกันข้ามนะคะ ก็คือเป็นการนำโพลิเมอร์เนี่ยมาสลายมาเบรกพันธะให้กลายเป็นโมโนเมอร์เนี่ย เราจะเรียกปฏิกิริยานี้ว่าอะไรดี นะคะ อันนี้ก็ตรงกันข้ามนะคะ เมื่อกี้เราได้น้ำมา1โมเลกุล แต่ปฏิกิริยาที่เราใช้สลายโพลิเมอร์ เราจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำนะคะ ใช้น้ำเข้าไปเลย ใช้น้ำเข้าไป1โมเลกุลต่อการทำลายพันธะ1พันธะนะคะ การปฏิกิริยาที่ใช้น้ำในการสลายพันธะเนี่ย เราเรียกว่า hydrolysis hydro แปลว่าน้ำนะคะ แล้วก็ lysis เนี่ยแปลว่า break down ก็คือใช้น้ำในการ break หรือว่าทำลายพันธะซะ โอเคไหม นะคะ ซึ่งปฏิกิริยาพวกนี้นะคะจำเป็นจะต้องใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาก็คือตัวเอนไซม์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องก็ไปเรียนต่ออีกว่าเอนไซม์ที่ใช้เนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ อันนี้คือพูดคร่าวๆในเรื่องของโพลิเมอร์กับโมโนเมอร์นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเรียนเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าอะไรคือหลักสำคัญของเรื่องนี้นะคะ 1 ที่แน่ๆคือน้องต้องรู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะคาร์โบไฮเดรตโปรตีน ไขมัน nucleic acid โอเคไหมแล้วก็ 2 น้องต้องรู้ว่าอะไรคือโมโนเมอร์อะไรคือโมโนเมอร์ของแต่ละสารนะคะ 3 น้องต้องรู้ว่าการทดสอบสารเนี่ยมันทดสอบด้วยอะไรได้บ้าง โอเคไหม 4 น้องจะต้องรู้พันธะสารว่าพันธะที่อยู่ในสารนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ แล้วก็ 5 น้องจะต้องรู้คุณสมบัติหรือว่าหน้าที่ของสารต่างๆด้วยเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ พี่จะพูดเรื่องคาร์โบไฮเดรตก่อน โอเคไหม ส่วนเรื่องอื่นๆ ติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ โอเคนะคะ เนื่องจากเราไม่อยากจะแบบว่าอัดไปทีเดียว 40 นาทีนะคะ อาจจะแบบเป็นลมกันก่อนก็ขอพูดทีละหัวข้อแล้วกัน ก็เริ่มที่คาร์โบไฮเดรตนะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะ คาร์โบไฮเดรตนะคะเป็นธาตุที่เป็นโทษขอโทษค่ะเป็นสารที่ประกอบไปด้วย ธาตุคาร์บอนไฮโดรเจนแล้วก็ออกซิเจนนะคะโดยสิ่งที่พิเศษสำหรับคาร์โบไฮเดรตก็คือว่า ธาตุไฮโดรเจนนะคะต่อออกซิเจนเนี่ยเท่ากับ2ต่อ1โอเคนะคะแต่เดี๋ยวมันจะมีข้อยกเว้นอยู่นิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่จะมาบอกอีกทีนึงว่าตรงไหนคือข้อยกเว้นเนาะ คาร์โบไฮเดรตนะคะจะมีประเภทของมันก็คือว่า โมโนไดแซคคาไรด์แล้วก็โพลีแซคคาไรด์นะคะตรงนี้นะคะโพลิเมอร์ของคาร์โบไฮเดรตคืออะไรคะก็คือ โพลีแซคคาไรด์นั่นเองนะคะอันนี้คือโพลิเมอร์ของคาร์โบไฮเดรต โพลีแซคคาไรด์อันนี้คือโพลิเมอร์นะคะส่วนโมโนเมอร์ที่ใส่มาให้แล้วก็คือ sugar หรือว่าน้ำตาลนั่นเองนะคะ โมโนแปลว่า1นะคะแซคคาไรด์ก็คือเป็นน้ำตาลที่มีโมเลกุลเดียวนะคะน้องๆที่เรียนชีวะนะคะก็น่าจะเคยเจอกันมาแล้วเช่นแบบกลูโคสอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ที่เขาหยิบยกมาให้เราเรียนนะคะจะเป็นพวกน้ำตาลที่มีคาร์บอน6อะตอมนะคะก็คือ C6 นะคะสูตรโมเลกุลของมันคือ C6H12O6 เห็นไหมคะว่า12กับ6มันคือ2ต่อ1เนาะโอเคนะคะ ที่น้องจะต้องรู้ก็คือมี3ตัวก็คือกลูโคสนะคะก็เป็นน้ำตาลที่พบในสิ่งมีชีวิตนะคะพบในเลือดของเรานะคะเซลล์ของเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะแล้วก็มีฟรักโตสนะคะฟรักโตสนี่จะพบในพวกอาหารที่มีความหวานๆอย่างเช่นพวกผลไม้หวานๆนะคะน้ำผึ้งอะไรอย่างนี้แล้วก็ฟรักโตสนี่ก็พบเป็นอาหารที่ใช้หล่อเลี้ยงตัว เซลล์อสุจิด้วยนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกาแลคโตสนะคะกาแลคโตสก็จะเป็นน้ำตาลที่สามารถพบได้ในพวกการจากการย่อยนมอะไรอย่างนี้ นะ โดยน้ำตาลนะคะที่มีคาร์บอน6อะตอมเนี่ยเราจะเรียกว่าเฮกโซส นะคะแต่อยากให้น้องรู้จักอีกตัวหนึ่งที่เป็นโมโนแซคคาไรด์นะคะก็คือน้ำตาลเพนโตสค่ะน้อง เพนโตสเพนตะแปลว่า5ก็คือมีคาร์บอน5อะตอมนะคะสูตรโมเลกุลของมันคือ C5H10O5 นะคะก็ประกอบไปด้วยไรโบสที่น้องต้องรู้นะคะกับดีออกซีไรโบส ทำไมพี่ต้องพูด2ตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะต้องเจอมันในเรื่องของ nucleic acid อีกรอบนะคะตัวไรโบสเนี่ยมันคือ C5H10O5 แต่ดีออกซีไรโบสนะคะ มาดูตรงนี้สิ D แปลว่าเอาออกนะคะออกซีก็คือออกซิเจนก็คือว่าน้ำตาลดีออกซีไรโบสเนี่ยมีการเอาออกซิเจนออก1โมเลกุลโอเคไหมเพราะฉะนั้นสูตรโมเลกุลของมันจะกลายเป็น C5H10O5 กลายเป็น O4 นะคะตรงนี้ก็เลยเป็นข้อยกเว้นว่า มันไม่ได้ H ต่อ O เท่ากับ2ต่อ1นะคะแต่ตัวอื่นก็คือสามารถคิดแบบนั้นได้นะคะก็คือ H ต่อ O เท่ากับ2ต่อ1ได้ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของไดแซคคาไรด์นะคะ ไดแซคคาไรด์ก็คือน้ำตาลที่มี ไดแปลว่า2นะคะ ก็คือน้ำตาลที่มี2โมเลกุลนะคะ ได้แก่มอลโตส ซูโครส แล้วก็แลคโตสนะคะ ทีนี้ขอเปลี่ยนไฮไลท์ โอเค มอลโตสนะคะ เกิดมาจากกลูโคสบวกกลูโคส ก็คือมีกลูโคส2โมเลกุลมาต่อกัน โอเคไหมคะ แล้วก็ซูโครสได้มาจากกลูโคสบวกฟรุกโตสนะคะ แล้วก็แลคโตสได้มาจากกลูโคสบวกกาแลคโตสนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวในเรื่องของการสร้างน้ำตาลโมเลกุลคู่นะคะ เดี๋ยวพี่จะเปิด หน้าถัดไปนะคะวาดรูปให้ดูว่ามันสร้างยังไง อันนี้นะคะคือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะ พี่ให้เป็น กลูโคสนะคะ กลูโคสเนี่ยจะทำพันธะกับ สมมติทำพันธะกับกลูโคสได้ก่อนเนี่ย อันนี้คืออะไรคะ กลูโคสบวกกลูโคสคือ มอลโตสนะคะ มอลโตส ซึ่งมันจะทำพันธะด้วยกันนะคะ พันธะที่มันทำขึ้น พันธะที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ย เราจะเรียกพันธะตรงนี้เนี่ยว่า ไกลโคซิดิก นะคะ พันธะไกลโคซิดิกหรือว่า glycosidic bond ก็คือ ไกลโคแปลว่า ไกลโคไกลแคนนะคะ ก็คือคาร์โบไฮเดรตก็คือกลูโคสอะไรประมาณนี้เนาะ glycosidic bond ก็คือเป็นพันธะที่อยู่ในอะไรคะ ที่อยู่ในคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะ โอเค ซึ่งตรงนี้นะคะนิดนึงนะคะ ขอเพิ่มอีกนิดนึงเนาะ ก็คือว่า บางทีเราอาจจะเจอแบบ1,4 glycosidic อะไรอย่างนี้ มันมาจากไหน เป็นเพราะว่า คือคาร์บอนนะคะ เขาจะนับคาร์บอนตัวที่1ตรงนี้ คาร์บอนตัวที่1 2 3 4 5 แล้วก็จะมีตรงนี้อีกเป็นคาร์บอนตัวที่6นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่า1อยู่ตรงนี้2อยู่ตรงนี้3ตรงนี้4อยู่ตรงนี้ แล้วก็5 6 โอเคไหมคะ ซึ่ง glycosidic bond ที่เกิดจากการคาร์บอนตัวที่1มาเชื่อมกับคาร์บอนตัวที่4 แล้วก็จะเรียกว่า1,4 glycosidic bond โอเคไหม นะคะ ก็อันนี้คือที่มาเฉยๆ นะคะ โอเค นี้ต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือโพลีแซคคาไรด์นะคะ โพลีแซคคาไรด์เนี่ยก็จะมีพี่ลืมพูดเรื่องสูตรโมเลกุลของไดแซคคาไรด์นะคะ โมเลกุลของไดแซคคาไรด์เกิดจากอะไรเอ่ย โมเลกุลของ น้ำตาลโมเลกุลของโมโนแซคคาไรด์นะคะ มาบวกกันถูกไหมคะ แต่เมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วว่าถ้ามันมีการสร้างพันธะขึ้นมา มันจะต้องเสียน้ำไป1โมเลกุล โอเคไหม มันจะกลายเป็นอะไรคะ C6 H จริงๆต้องเป็น H เอ้ย ขอโทษนะคะ ต้องเป็น C12 H จะต้องเป็นอะไรคะ H 24 ใช่ไหม แต่มันเสียน้ำออกไป 1 โมเลกุล มันเสีย H ไป 2 ก็เหลือเป็น H 22 นะคะ O ต้องกลายเป็น 12 แต่มันเสียไป 1 อันก็เหลือ O 11 นะคะ แต่สิ่งที่คงเดิมคืออะไรเอ่ย H ต่อ O เท่ากับ 2 ต่อ 1 นะคะ โอเค นี่คือสูตรโมเลกุลของไดแซคคาไรด์นะคะ H C12 H 22 O 11 โอเคนะคะ ต่อไปนะคะโพลีแซคคาไรด์นะคะโพลีแซคคาไรด์เนี่ย สูตรโมเลกุลนี้ค่ะก็จะไม่ตายตัวนะคะ เพราะว่ามันก็จะขึ้นอยู่กับว่าน้องเนี่ยใช้จำนวนน้ำตาลเนี่ยเท่าไหร่ โอเคไหมโดยมากแล้วนะคะโพลีแซคคาไรด์ก็จะเป็น คาร์โบไฮเดรตโมเลกุลใหญ่ที่ประกอบไปด้วยน้ำตาลนะคะ หลายๆ โมเลกุลเชื่อมต่อกันก็คือมากกว่า 10 นะคะ มาเชื่อมต่อกัน ก็ขอแบ่งเป็นประเภท 2 ประเภทก็คือแบบ storage กับแบบ structure นะคะ แบบ storage ก็คือว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ใช้เก็บสะสมในสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็มี 2 ตัวก็คือสะสมในพืชกับสะสมในสัตว์นะคะ สะสมในพืชก็คือแป้ง โอเคไหม starch นะคะ แล้วก็สะสมในสัตว์ก็คือไกลโคเจน นะคะ แป้งนี้น้องก็น่าจะ เรียนมาบ้างแล้วใช่ไหมคะในวิทยาศาสตร์ว่าใบไม้เนี่ย มันสามารถสร้างแป้งได้อะไรอย่างนี้นะคะ จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนาะ แต่ไกลโคเจนนะคะ ไกลโคเจนก็เป็นเหมือนคล้ายๆแป้งนั่นเอง แต่ว่าเป็นอาหารสะสมที่พบในสัตว์นะคะ มักจะสะสมอยู่ในตับกับกล้ามเนื้อนะ โอเคนะคะ ไกลโคเจนนะคะ แป้งนะคะจะประกอบไปด้วยกลูโคสนะคะ หลายๆโมเลกุลนะคะ เดี๋ยวเอาแป้งมาพูดตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ซึ่งส่วนประกอบของแป้งนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ส่วน คือส่วนที่เป็น กลูโคส ที่ไม่มีการแตกแขนง กับส่วนที่ มีการแตกแขนงนะคะ ชึบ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 โอเค วัดแค่นี้พอนะคะ อ่ะส่วนที่ไม่มีการแตกแขนง เราเรียกว่าอะไมโลส และส่วนที่มีการแตกแขนงนะคะ เราเรียกว่า อะไมโลเพคติน โอเคนะคะ โดยกลูโคสนะคะที่มาต่อรวมร่างกันเป็นแป้งกับไกลโคเจนเนี่ย จะเป็นกลูโคสที่เราเรียกว่าอัลฟากลูโคสนะคะ อัลฟากลูโคส อ้าวถ้ามีอัลฟาก็น่าจะต้องมีเบต้าถูกไหมอ่ะทีนี้มาดูต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็น structure หรือเป็นโครงสร้างนะคะ แบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันอีกก็คือเซลลูโลสกับไคตินนะคะ เซลลูโลสนี้เป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็นโครงสร้างในเซลล์พืชนะคะ ก็คือพบในผนังเซลล์ของเซลล์พืช ผนังเซลล์ของเซลล์พืช แต่ไคตินเนี่ย ไคตินนะคะจะพบในพวกโครงสร้างของสัตว์ที่มีเปลือกแข็งแมลงเป็นพวกกุ้งปูนะคะแล้วก็พบในผนังเซลล์ของพวก เห็ดรานะคะของพวกเห็ดรา โอเคนะคะอันนี้นะคะอีกนิดนึงนะคะก็คือว่า เมื่อกี้พี่บอกว่าแป้งกับไกลโคเจนเนี่ย มันมีหน่วยย่อยใช่ไหมคะที่มาต่อกันเป็นได้แป้งกับไกลโคเจนเนี่ยก็คืออัลฟากลูโคสนะคะแต่เซลลูโลสนะคะ เซลลูโลสเนี่ยประกอบไปด้วยกลูโคสที่เป็น เบต้ากลูโคส โอเคไหม ทีนี้ อัลฟากับเบต้าเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะต่างกันตรงนี้ อันนี้คือกลูโคส1โมเลกุลนะคะตรง C1 เนี่ย ถ้าสมมุติ OH มันอยู่ด้านล่างอะค่ะมันจะมีหมู่ตรงนี้ HOH นะคะ อันนี้คือ รูปร่างหน้าตาของสูตรโครงสร้างของกลูโคสนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ ให้น้องดูที่หมู่ OH นะคะถ้าหมู่ OH อยู่ข้างล่างจะเป็นแอลฟากลูโคสถ้าหมู่ OH อยู่ข้างบนจะเป็นเบต้ากลูโคสนะคะวิธีการจำของพี่จำจนวันตายคือ B ก็คือบนจบนะคะบอใบไม้ B ก็คือบนก็คืออยู่ด้านบนโอเคเนาะ นะคะเบต้ากลูโคสเนี่ยน้องจะพบในเซลลูโลสนะคะซึ่งถ้าเบต้ากลูโคสเนี่ยมาต่อกันมันจะกลายเป็นเบต้า glycosidic bond โอเคนะคะแค่เติมเบต้ากับแอลฟาเข้าไปเฉยๆแต่ถ้าเป็นแอลฟากลูโคสมาต่อกันเราจะเรียกว่าแอลฟา glycosidic bond นะคะ ตรงนี้เสริมอีกนิดนึงนะคะนิดนึงว่า เอนไซม์ที่ย่อย แป้งของเรานะคะก็คืออะไมเลสถูกไหม ซึ่งอะไมเลสของเรานะคะจะเป็นอะไมเลสที่สามารถย่อยแอลฟา glycosidic bond ได้ แต่ไม่สามารถย่อยเบต้า glycosidic bond ได้โอเคไหมย่อยเบต้าไม่ได้นะ หมายความว่า เราไม่สามารถย่อยเซลลูโลสแล้วเอามาใช้เป็นพลังงานได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเซลลูโลสที่เรากินเข้าไปคือเซลลูโลสอยู่ในเซลล์พืชถูกไหมมันก็จะอยู่ในพืชผักที่เรากินเข้าไปนะคะมันก็จะไม่สามารถย่อยได้แล้วก็จะถูกขับมาออกไปกับกากอาหารนะคะ เซลลูโลสก็จะเป็นพวก ใยอาหารต่างๆที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถขับถ่ายได้ดีขึ้นโอเคไหมนะคะแต่ตัวมันเองเนี่ยไม่สามารถย่อยแล้วก็ให้เป็นพลังงานกับเราได้นะคะมันจะถูกขับออกทางร่างกายเนาะแต่ประโยชน์ของมันว่าเอ้ยทำไมเราต้องกินเพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยขับถ่ายได้สะดวกมากขึ้นนะคะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายของเรานะคะ โอเคเนาะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นการทดสอบของ คาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด 2 แบบก็คือใช้สารละลายเบเนดิกหรือว่าจะใช้ สารละลายไอโอดีนก็ได้นะ แต่ว่ามันใช้ทดสอบกันคนละอย่างนะคะ ถ้าเป็นเบเนดิกเนี่ยมันจะใช้ทดสอบน้ำตาลค่ะ แต่ถ้าเป็นสารละลายไอโอดีนนะคะ จะทดสอบคาร์โบไฮเดรตที่เป็นโมเลกุลใหญ่ก็จะเป็นแป้งกับไกลโคเจนนะ ทวนนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นเบเนดิกเนี่ย น้องทดสอบยังไงเอ่ย น้องก็เอา น้ำตาลนะคะ ใส่สารละลายเบเนดิกแล้วเอาไปต้มนะคะ สักพักหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นมาคะ ตะกอนสีแดงอิฐเกิดขึ้นมานะคะ เป็นอันรับรู้ว่าโอเคนี่มีน้ำตาล โอเคไหม แต่มีอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ที่ไม่สามารถทดสอบด้วยสารละลายเบเนดิกได้ อันนี้ก็ต้องจำเนาะ คือด้วยความที่ชีวะเนี่ยมันมีข้อยกเว้นเยอะนะคะ ข้อสอบก็จะชอบเอาข้อยกเว้นพวกนั้นเนี่ยมาหลอกเราใน choice ใช่ไหมให้เราแบบเคลิ้มตามนะคะ แต่ว่าเราต้องมีสติในการทำข้อสอบโอเคไหมอันนี้นะคะมีอยู่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ไม่สามารถทดสอบด้วยเบเนดิกได้ก็คือน้ำตาลซูโครสนะคะ น้ำตาลซูโครสทำไม่ได้นะคะ ถ้าสมมติน้องอยากรู้ว่า น้ำตาลซูโครสเนี่ยมันจะทดสอบได้ไหมน้องจะต้องเอาไป ย่อยหรือเอาไปทำให้เกิดการแตกพันธะของมันก่อน ให้กลายเป็นอะไรเอ่ย ซูโครสคืออะไรคะ ก็คือกลูโคสบวกฟรักโตสนะคะ ก็คือน้องเนี่ยจะต้องเอาซูโครสเนี่ยไปย่อยให้กลายเป็นกลูโคสบวกฟรักโตสก่อน มันถึงจะเกิดปฏิกิริยาเบเนดิกและได้ตะกอนสีแดงอิฐ โอเคไหมน้องอาจจะเห็นเขาอาจจะทำเป็นตารางมาว่าตอนแรกไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่พอเอาไปต้มกับกรดเกลือหรือว่าเอาไปใส่เอนไซม์อะไรอย่างนี้ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นตะกอนสีแดงอิฐขึ้นมานะคะ ตรงนั้นก็อาจจะแบบคิดในใจแล้วว่า เอ้ยซูโครสหรือเปล่าเนาะ โอเคนะคะ ต่อไปสารละลายไอโอดีนนะคะ ก็จะทดสอบทั้งแป้งแล้วก็ไกลโคเจนนะคะ เดิมเนี่ยสารละลายไอโอดีนนะคะ จะมีสีน้ำตาลเนาะ แต่เมื่อไหร่ที่มันหยดลงไปในเป็นหยดลงไปในสารที่มีแป้งเป็นองค์ประกอบนะคะ มันจะเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นสีน้ำเงินนะคะ แต่ถ้าไกลโคเจนนะคะ จะตรงข้ามกันก็คือจะไม่ใช่เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้ว แต่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงแทนเนาะ ก็จะให้สีที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าแป้งจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แต่ถ้าไกลโคเจนจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ โอเค ถามว่าคาร์โบไฮเดรตนี้น้องต้องรู้อะไรบ้างก็คือ 1. โพลีแซคคารายคือโพลิเมอร์ 2. Sugar คือโมโนเมอร์ ก็ไปไล่นะคะว่า sugar ที่ต้องรู้มีอะไรบ้าง มีกลูโคส ฟรักโตส กาแลคโตส อะไรว่าไป 3. น้องจะต้องรู้ว่า รู้พันธะ รู้พันธะว่า glycosidic bond นะ โอเค เป็นพันธะของคาร์โบไฮเดรตนะคะ 4 น้องจะต้องรู้คุณสมบัติของสารต่างๆ ที่เราพบได้ในคาร์โบไฮเดรตไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลหรือจะเป็นแป้ง เป็นไกลโคเจน เป็นเซลลูโลสพบใน cell wall อะไรว่าไปนะคะ ไปเก็บรายละเอียดตรงนี้ด้วย แล้วก็ 5 นะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดคือการทดสอบนะคะ ชอบออกก็คือเขาจะชอบให้ตารางมา แล้วก็ออกการทดสอบบวกไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่น แล้วก็ให้น้องเดาว่าสารที่เขาให้มาเป็นอะไรบ้างนะคะสำคัญเลย โอเคนะคะ ก็ น้องคนไหนสนใจนะคะ ก็ติดตามตอนต่อไปได้นะคะ ตอนต่อไปจะพูดเรื่องของโปรตีน โอเคไหมคะ โปรตีน ค่ะ โอเคนะคะ อย่าลืมไปทบทวนที่พี่บอกด้วยนะ
สำหรับน้องๆ คนไหนที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แทนหนึ่งกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ และที่สำคัญเปิดแจ้งเตือนด้วยค่ะ คลิปใหม่มาติวก่อนใครเลยค่ะ หากน้องๆ คนไหนมีข้อสงสัยหรือคำติชม ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ